อาราธนาธรรม
ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ภมมาจโลกาวิปติสังปติ ขตันทเยนทุวรังอัญญาจทา สันติตสันตะปลาสกชาติกา เยโสติธัมมังอนุคัมปิมังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิติ กระผมขอโอกาส จากครูบาอาจารย์ภิกษุสามเณรทุกรูป ทำหน้าที่ แสดงธรรม ตามกาลตามสมัยตามเวลา อันเหมาะอันควร ในมื้อนี้นะครับเจริญพร ญาติโยม ทุกท่าน ลืมไปตัวพระอาจารย์ไว้เทศภาษากลางกันว่า วันนี้ ก็ได้มา รวมกัน ปรารภเอาเรื่องบุญ เรื่องเทศกาล เรื่องวันพระ พวกเราจึงได้มารวมกัน ทำความดีสร้างความดี เพิ่มความดีให้แก่ตนเอง เพราะทุกคน ต่างก็มุ่งหวังในการทำความดี โดยอาศัยเทศกาล เหมือนอย่างช่วงนี้ ที่ถือว่าเป็น ปีใหม่ไทย เราก็ได้ถือเอาเทศกาลนี้แหละ มารวมกันประชุมกัน ในการทำความดี โดยการ ทำความดีหลายๆอย่าง แล้ววันนี้ก็เป็นวันพระวันอุโบสถ และช่วงเทศกาลอย่างนี้ก็ถือโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรม เพิ่มความดีขึ้นอีก เหมือนอย่างเทศกาลสงกรานต์นี่แหละ ส่วนหนึ่งก็ทำให้เราระลึกถึง บุพการีชน ชนอันเป็นที่รัก หรือบุคคล ผู้ที่มีอุปการะคุณต่อเรา เช่นมารดาบิดา เมื่อถึงเทศกาลอย่างนี้ ผู้เป็นลูก ก็ได้ มอบสิ่งดีๆให้กับมารดาบิดา จะเป็นถ้อยคำ ถ้อยคำที่สุภาพอ่อนหวาน ถ้อยคำดีๆนะพูดกับ มารดาบิดา เพราะเป็นโอกาสพิเศษ ปีหนึ่งก็ทำดีต่อกันไม่กี่ครั้งที่ทำดีพิเศษ มีวัน ปีใหม่ในช่วงเดือนมกราคม แล้วปีใหม่ในช่วงสงกรานต์นี่แหละ หากเราถือเอาวัน เอาการเอาเวลา เอาประเพณี ได้ประพฤติความดีเราก็ได้ความดีเพิ่ม โดยเฉพาะมารดาบิดานี่ ถือว่าเป็นบุคคลผู้ มีพระคุณต่อเรามาก ผู้เป็นลูก เป็นบุคคลผู้ให้ ให้เราทุกอย่าง เริ่มตั้งแต่ให้ชีวิต ให้ร่างกายให้ชีวิต จนถึงทุกวันนี้ที่เราได้ มีได้เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เหตุเกิดจากที่มารดาบิดาให้เรา บางคนอาจจะคิดว่า หรืออาจจะเคยคิด น้อยใจ ตำหนิติเตียน มารดาบิดาว่าไม่ได้มอบทรัพย์สมบัติอะไรให้มากมาย ที่จริง เท่าที่ท่านให้ร่างกายให้ชีวิตเรานี่ก็มากมายแล้ว มากมายมหาศาลแล้ว เพราะที่เราได้มี ชีวิต ได้มี ความรู้ได้มีหน้าที่การงานต่างๆเหตุ ปฐมเหตุเบื้องต้นจริงๆก็คือได้มาจาก มารดาบิดานะ ท่านจึงไม่ให้มองแค่เพียงว่าพ่อแม่ยากจน พ่อแม่ไม่ได้มอบทรัพย์สมบัติอะไรให้มากมาย ไม่ไม่ต้องไปมองประเด็นนั้นมองประเด็นที่ว่าท่านให้ชีวิตให้ร่างกายเรานี้ก็มากมายแล้ว เราได้ นำสิ่งที่ท่านให้มามาต่อยอดนะได้เป็นบุคคลผู้ ประพฤติปฏิบัติดี จนถึง การเวลานี้เราได้มานั่งอยู่ในวัดในศาลา ได้นำกาย อันได้มาจากมารดาบิดาเนี่ย มานั่งภาวนา มาเจริญสมาธิ มาสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย ก็ได้มาจากมารดาบิดาเนี่ยจึงเป็นบุคคลผู้ที่ ลูกควรระลึกถึงพระคุณของท่านแล้วก็ทำการตอบแทน ตามสมควร จากนั้นก็คุณของตัวเองทีนี้ ตัวเราเองก็มีคุณความดี ที่ควรยกย่องเหมือนกันนะ บางทีบางคนอาจจะ เคารพยกย่องระลึกถึงตั้งแต่คุณของบุคคลผู้อื่น ก็มีจริงอยู่อย่างเช่นคุณของมารดาบิดา คุณของครูอาจารย์หรือคุณของพระพุทธศาสนา ก็มีจริงอยู่ในส่วนนั้นแต่ส่วนที่สำคัญก็คือ คุณความดีของเรา ที่ได้สั่งสมมา จนได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย นี่คือคุณความดีของเรา และคุณความดีของเราที่มีสติมีปัญญา ทุกคนประสบปัญหา ปัญหาในชีวิตมา แต่ด้วย สติปัญญาของเรานั่นนะ มีมาก จึงไม่สติแตก ปัญญาแตกไป คือไม่เป็นบ้าเนี่ยว่างั้นเถอะ เห็นไหมบุคคลที่เขาไม่มีคุณความดีในส่วนของสติปัญญามากเนี่ย เมื่อชีวิตของเขาประสบกับปัญหา เขารักษาจิตของเขาไม่ได้ สติเขาแตกจิตเขาแตกเขาถึงความเป็นบ้านะ นั่นคือคนบุญไม่มากก็ว่าได้นะ พวกเรานี่เป็นเป็นบุคคลผู้มีบุญมากจึงควรระลึกถึง คุณความดีของตัวเอง ให้รู้จัก รักตัวเอง เหมือนอย่างที่เรามาทำนี่ ทุกคน หวังดีต่อตนเอง แม้ว่าจะทำจะทำความดีต่อผู้อื่น เหมือนอย่างที่เรา ให้ทานนี้ เราให้ทานเราบริจาคทาน ให้ทานในวัดวาพระศาสนา หรือว่าบริจาคทานให้กับสาธารณประโยชน์ทั่วไป ให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานทั่วไปนะ มองดูเหมือนกับเราทำประโยชน์ต่อผู้อื่น ที่จริงแล้วเรา เราทำเพื่อประโยชน์แก่เรา เพราะสิ่งที่เราทำนั้นก็กลับมาหนุนหนุนให้ วิถีชีวิตของเรา มีความดีมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เราทำดีกับคนอื่นแต่ความดีนั้นย้อนกลับมาถึงเรา ดังนั้นเราควร ระลึกถึงความดีของตนเอง รักตนเองให้มาก รักตนเองให้มาก โดยการ ภาคภูมิใจ ในตัวเราเองนี่แหละ ภาคภูมิใจ ในตัวเรา อย่าตำหนิติเตียนตนเอง ให้มีความกระหยิ่มในใจ ไม่ต้อง เอ่อ ไป แข่งขัน เอ่อ เทียบเคียง ตัดสิน อย่าเอาตนเองไปแข่งกับคนอื่น ไปเทียบเคียงกับคนอื่น ไปตัดสิน ว่าดีว่าชั่วกว่าคนอื่น ให้เราพอใจในตัวของเรา เพราะเรานี่มี คุณความดีมากนะ จึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะ เหมือนอย่างที่ ทางด้านวิทยาศาสตร์เขาว่านะ กว่าจะได้ มาเกิดนะต้องผ่าน ผ่านการแข่งขันนะ ในเชื้อนั้นเท่าไหร่นะตั้งหลายล้านตัวหลายล้านชีวิตนะแต่เราเป็นผู้ชนะนะเป็นผู้ชนะ ชนะเชื้อตัวอื่นหลายหลายล้านนะนี่คือเรามีความดีอันยิ่งใหญ่แล้ว จนถึงกับ เราได้มี ความเลื่อมใสในการประพฤติปฏิบัตินะ การประพฤติปฏิบัติที่จะเพิ่มความดี ให้แก่ตนเอง ในเรื่องทั่วๆไปที่เราเคยได้ปฏิบัติมาเคยได้ยินได้ฟังมา โดยภาพของส่วนรวม ก็พูดถึงการให้ทานนั่นแหละพูดถึงการให้ทานแต่เราก็ทำกันมากแล้วทุกๆคน มากแล้วจนไม่น่าเป็นห่วง พูดถึงการให้ทานการแบ่งการปัน เป็นอุบายเป็นวิธีในภายนอก ที่จะ เป็นเครื่องบรรเทาความตระหนี่ในภายใน การสมาทานศีลอย่างเงี้ย เราก็สมาทานกันตามรูปแบบตามพิธี ทีนี้เราก็ต้องมาศึกษาเรื่องศีลภายใน เรื่องการฝึกสมาธิเหมือนกันเรื่องการฝึกสมาธิ หากเรายังไม่เข้าใจ อาจจะไปมุ่ง มุ่งมั่นตั้งแต่จะนั่งสมาธิ นั่งสมาธิตามรูปแบบเป็นจิตเป็นลักษณะ นั่นก็เป็นรูปแบบเป็นวิธีการที่จะทำให้เรา ฝึก ศีลภายใน สมาธิภายใน ให้เกิดมีขึ้น หากเราเข้าใจในการปฏิบัติแล้ว เชื่อแน่ว่าทุกคนมีฐานฐานแห่งความดี คือศีล แค่เพียงศีลห้าใครมีศีลห้าได้พอประมาณ ยังไม่ใช่บริสุทธิ์เต็มที่นะแค่เพียงพอประมาณก็จง มีความพอใจ พอใจภูมิใจในตนเอง มีศีลพอประมาณ จะให้บริสุทธิ์ไม่ขาดตกบกพร่องแม้แต่นิดเดียวนะ ก็ได้ได้แค่ศีลนะมันเป็นแค่ศีล จะให้สมาธิเกิดปัญญาเกิดก็ยังเป็นไปไม่ได้นะเพราะนี่เป็นเป็นหมวดศีลอยู่ เราต้องมาทำความเข้าใจในศีลใน ศีลในคือ จิตของเรา จิตของเราต้องฝึกให้เป็นศีล โดยการรู้จัก รักตนเองเมตตาตนเอง เป็นวิธีการสร้างศีลสร้างสมาธิให้เกิดขึ้น อย่างเราเป็นบุคคลผู้ ตั้งใจในการทำความดี ให้เราพยายามทำทุกๆอิริยาบถ ทุกๆอิริยาบถทุกวัน ให้เราเจริญสติสัมปชัญญะ คำว่าสติสัมปชัญญะนี่คือความรู้ตัวรู้กาย คำว่าสติคือความระลึกได้ที่นี่คือระลึกถึงใจด้วย อันหนึ่งระลึก ถึงการกระทำการเคลื่อนไหวของร่างกาย อันหนึ่ง ระลึกถึงใจ ระลึกถึงกายระลึกถึงใจของตนเอง หากเรามีการประคับประคองอยู่อย่างนี้เราจะได้รู้ จะได้รักษา ศีลจะได้เจริญสมาธิถูก แม้แต่นั่งอยู่นอนอยู่ก็ยังเป็นเป็นศีลเป็นสมาธิ เบื้องแรกเราก็ต้องมารู้จักการรักตนเอง รักตนเองและรักคนอื่น เราอย่าใช้อำนาจ ไปเบียดเบียน ไปข่มเหงคนอื่น โดยฐานะอะไรๆก็ตาม เหมือนอย่างเราเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นแม่เป็นพ่อคน เราอาจจะมีความสำคัญว่า บุคคลนั้นเป็นลูกของเรา เราอยากพูดอย่างไรกับเขาก็ได้ เราอยากกระทำกับอย่างไรกับเขาก็ได้ แต่นี่เป็น เป็นในฐานะของอัตภาพนี้เท่านั้น เรารู้ไหมบางที จิตของบุคคลผู้ที่มาเป็นลูกของเรานั้น เขามีคุณอันยิ่งใหญ่ก็ได้ อาจจะมีคุณอันยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าเราอีก เนี่ยท่านจึงไม่ให้ เราใช้อำนาจไปเบียดเบียนบุคคลอื่น โดยฐานะใดๆทั้งสิ้นฐานะของการเป็นเจ้านาย ก็ไม่ใช่ว่าจะไปเบียดเบียนข่มเหงรังแกผู้เป็นลูกน้อง ไม่ใช่นะอันนี้มันโดยฐานะทางโลกเฉยๆแต่โดยคุณธรรมภายในจิตของเขานะเขาอาจจะยิ่งใหญ่กว่าเราก็ได้ เนี่ยคนเราบางทีก็มา ทำการเบียดเบียนบุคคลผู้อื่นโดยฐานะความเป็นอยู่ โดยเพศภาวะทางโลก ถือจะถือว่าตนเองใหญ่กว่าเขา แล้วก็ไปเบียดเบียนเขาถือว่าเขาเป็นผู้น้อยกว่าเรา โดยไม่คำนึงถึงคุณธรรม หรือว่าคุณค่าทางจิตของเขาเนี่ย เขาก็ เป็นจิตดวงหนึ่ง ที่ได้สร้างบุญกุศลมาอย่างมากมาย หากเรา คิดอย่างนี้สำนึกภายในอย่างนี้ เราจะไม่กล้าเบียดเบียนคนอื่น จะไม่กล้าเบียดเบียนจะไม่กล้าข่มเหงบุคคลผู้ น้อยกว่า น้อยกว่าเราน้อยกว่าโดยอายุ หรือโดยฐานะใดๆทั้งสิ้น เราจะมองเข้าไปถึงจิตของเขาหน่อย เนี่ยเป็นเป็นการสร้างความรักความเมตตาต่อบุคคลผู้อื่น โดยการระลึกถึง ดวงจิตของเขาให้เรามีความยำเกรง ในส่วนนี้ บางทีเขาอาจจะพัฒนาจิตของเขาได้ เป็นถึงพระอริยเจ้าก็ได้นะไม่แน่นอนเรื่องภายในจิตของเรา ดังนั้นเราจึงต้องรักตนเองและก็รักคนอื่น จิตใจเราจะมีเมตตาจะไม่ กล้าคิดที่จะเบียดเบียนคนอื่น พอคิดถึงคนอื่นแล้วก็จะมีแต่ความ รักความเมตตาความเอ็นดูต่อกัน จากนั้นเราก็มาสร้างความรักแก่ตนเอง เหมือนอย่างเรานอนตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่เราควรคิดเห็น คือคิดเห็นเรา โอ้เราไม่ตายนอนตื่นขึ้นมานอนหลับตื่นขึ้นมาเนี่ยมีความรู้สึกตัว สิ่งแรกที่เราควรรู้สึกก็คือรู้สึกลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ค่อยๆรู้สึกตัวไปในส่วนต่างๆแล้วทำให้ความสุขเกิดขึ้น เพราะทุกคน ต่างก็สร้างความสุขกัน สิ่งแรกที่เราควรสร้างคือสร้างความสุข สร้างอารมณ์ดี ตั้งแต่ตอนเช้าเมื่ออย่างเรานอน เรานอนตอนหัวค่ำร่างกายเราได้พักผ่อน เป็นการเพิ่มพลังขึ้นมาพอช่วงเช้าเราตื่นขึ้นมาที่นี่ เราจะรู้สึกว่ามีความสุข มีความสุขมีความสบาย ให้เรารีบจับอาการนั้น ตอนแรก ให้เรารีบจับอาการที่ความสุขนั่นแหละ ความสุขความปีติยินดีใจ ในการที่เรา ตื่นขึ้นมาได้จับทำให้เป็นความสุข การที่เราสร้างความสุขขึ้นมาได้นั่นแหละ ศีลก็เกิดขึ้นที่นั่น สมาธิก็เกิดขึ้นที่นั่น ขณะใดที่จิตเรามีความสุข นั่นแหละศีลสมาธิปัญญาเกิด ตัวนี้เป็นศีลในนะ แล้วทีนี้เราก็รักษา รักษาอะไร รักษาสติรักษาสมาธิ อย่ากลัวตั้งแต่ศีลขาด ให้กลัวสติขาดบ้าง สติขาดสมาธิขาดบางทีเราไม่คิดจุดนี้กัน อาการของสมาธิขาดเป็นอย่างไร ขณะใดที่จิตของเราส่งออกนอกกาย คิดไปถึงเรื่องบุคคลอื่น นั่นแหละสมาธิตกไปแล้ว สมาธิขาดไปแล้วตอนนั้น มันยิ่งกว่าศีลขาดนะ สมาธิขาดเนี่ย บางคนก็กลัวตั้งแต่ศีลขาด จะทำนั่นทำนี่ก็กลัวศีลขาด บางทีศีลศีลขาดนั้นมันต้องอาศัยวัตถุ อาศัยวัตถุมีเป็นสอง คือมีหนึ่งมีสัตว์ สองมีความพยายามสามมีการฆ่าศีลจึงขาดไป แต่สมาธินะมันอาศัยสิ่งเดียว คือเราเผลอสติ คิดออกนอกกายเท่านั้นก็คือสมาธิขาดแล้วจิตฟุ้งซ่านทั้งหมดนะ ให้พากันรักษาสมาธิตัวนี้ ถ้าเรารักษาสมาธิตัวนี้ได้ เป็นบุคคลผู้หมั่นสังเกตอยู่ในทุกๆอิริยาบถ เป็นผู้ประคองสติ ประคองสมาธิอยู่ตลอด ไม่ให้ หลงลืมกายของตนเอง โดยการเอากายนี้เป็นฐาน คือเอาร่างกาย เอาร่างกายเป็นฐาน อย่างที่ท่านตรัสไว้ว่า ร่างกายนี้เปรียบเสมือนถ้ำ จิตนั้นเป็นผู้มาอาศัย อาศัยถ้ำคือร่างกาย ทีนี้เราเป็นผู้ เป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของร่างกาย เป็นเจ้าของจิต ก็ตัวเราเนี่ยต้องรักษาจิตของเราทีนี้ นี่มันเป็นภาษาซ้ำซ้อนกันอยู่เนี่ย มีจิตมีเรา เนี่ยว่ามีรู้ มีผู้รู้ มีผู้ถูกรู้นี่แหละ ซับซ้อนกันอยู่เนี่ย เรานี่ต้องเป็นบุคคลผู้รักษากาย รักษาจิต เป็นเจ้าของถ้ำก็ว่าได้ เป็นเจ้าของผู้มาอาศัยถ้ำก็ว่าได้นะ ให้เอากายนี้เป็นฐาน เป็นฐานที่ตั้ง ของสติ เป็นฐานที่ตั้งของจิต จิตเราไปไหนเราก็ดึงกลับมา ดึงกลับมาก็ไม่ใช่ว่าไปตามดึงอะไร เราความคิดที่เกิดขึ้นเราปล่อยไปเลย ปล่อยไป เราก็มาสร้างความรู้สึกตัวขึ้นใหม่ ทำอยู่อย่างนี้ คิดไปก็ปล่อยไป แล้วก็มาสร้างความรู้สึกตัวขึ้นใหม่ รู้สึกตัวในขณะปัจจุบัน ปัจจุบัน ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราทรงศีล ทรงสมาธิ ทรงปัญญา ทรงความสุขไว้ได้นะ ถ้าบุคคลใดมีความเพียรหมั่นประกอบอยู่ลักษณะนี้เนี่ย ทุกข์จะน้อยลง ทุกข์จะไม่มาก เพราะไม่ไปปล่อยจิตกับ ไปกับบุคคลนั้นบุคคลนี้ให้ยืดยาว รู้ตัวแล้วก็รีบทิ้งความคิดนั้น ไม่ต้องไปดึงกลับมาหรอก เหมือนอย่าง พ่อออกเนี่ยคิด นั่งไป มองไป ถึงคนข้างหน้าแล้วจิตไปคิดอยู่กับคนข้างหน้ารู้ตัวแล้วก็ รีบรีบทิ้งตัวนั้นไปแล้วก็ระลึกขึ้นมาใหม่ระลึกถึงความรู้สึก กายรู้สึกใจขึ้นมาใหม่ ก็เพียรอยู่แค่นี้ก็ชื่อว่าบุคคลนั้นได้เจริญศีล เจริญสมาธิเจริญปัญญา นี่นี่เป็นเป็นการทำความเข้าใจกันในเรื่อง ศีล ศีลใน สมาธิใน ปัญญา ที่เราสามารถบำเพ็ญให้เกิดมีขึ้นได้ตลอดเป็นการทำความเพียร ส่วน การทำตามรูปแบบดีไหมก็ดีในส่วนนี้ดี หากมีเวลา หากมีเวลาก็ดี เพราะว่าจิตของเราจะได้ละเอียดจะได้เห็น อะไรอะไรสิ่งที่เราทำผ่านมาจะได้มองเห็นละเอียด ก็จะได้ มีวิธีการป้องกันแก้ไขในสิ่งที่ขาดตกบกพร่องไป มีการตั้งหน้าตั้งตา ตั้งท่าที่จะตั้งอยู่ในความดีเนี่ยจะไม่ให้เผลอ ให้เผลอน้อยลง คำว่าไม่เผลอเลยไม่มีนะ เผลอแต่ให้เผลอน้อยลง เมื่อรู้สึกตัวแล้วก็มาตั้งสติขึ้นใหม่การทำเพียรก็ทำแค่นี้นะ จากนั้นเราก็จะรู้สึกว่ามีความสุข ให้เอาความสุขนี้เป็น เป็นผลก็ว่าได้ ชีวิตของผู้ปฏิบัติ จะอยู่อย่างมีความสุขสุขเพราะอะไร สุขเพราะเราไม่ได้ปล่อยจิตไป เบียดเบียนคนอื่น ไม่เบียดเบียนคนอื่นก็ยังไม่พอนะ แล้วต้องไม่เบียดเบียนตนเองด้วยทีนี้ ไม่คิดเบียดเบียนตนเอง รู้จักอภัยคนอื่น อภัยตนเอง อภัยทั้งสองอย่างอภัยให้คนอื่นด้วย อภัยให้ตนเองด้วยนะ ไม่ต้องมาปรักปรำ ปรับปรับโทษ ให้ร้ายแก่ตนเอง ถ้าเรามาปรับปรำปรับโทษแก่ตนเองนะคือคนคนเบียดเบียนตนทีนี้ คนเบียดเบียนตนก็ย่อมไม่ได้ความสุขเหมือนกัน ให้เรารู้จักให้อภัยตนเอง ให้ให้อภัยแก่บุคคลอื่น ชีวิตเราก็จะมีมีความสุข หากอาการต่างๆเกิดขึ้น ธรรมดา แม้เราจะพยายามทรงอยู่กับความสุข แต่อาการ ของกายของจิตบางทีก็เป็นขึ้นมาเองอาจจะเกิด มาจากส่วนหนึ่งของกาย มีความไม่สบายก็อาจจะเกิดความไม่สบายกายจิตใจก็ หงุดหงิด หงุดหงิด ฟุ้งซ่านบ้าง เราก็ให้กำหนดดูเห็นความเกิดขึ้นเห็นความเปลี่ยนไป อาศัยธรรมได้หลายหมวดนะ การศึกษาหลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนาจึงเป็นสิ่งจำเป็น จำเป็นเพราะว่าเราจะได้ใช้ ได้ใช้มาแก้ปัญหาปัญหาใจของเรา โดยเฉพาะตามหมวด ของการปฏิบัตินะเอาหมวดใหญ่ๆที่เรียกว่า สัมมา สัมมาสติคือความระลึกชอบ ระลึกถึงอะไร ระลึกถึงกายระลึกถึงเวทนาระลึกถึงจิตระลึกถึงธรรมนี่นี่เป็นหลัก ที่ทุกคนต้องมีพกพาไว้ในจิตของตนเอง หากบุคคลใดมีข้อมูล ในหลักการหลักธรรมพร้อมแล้ว ในขณะที่เกิดปัญหาเราจะเอาข้อมูลนี่นะขึ้นมาขึ้นมาแก้ไขปัญหาของเราเนี่ยจึงเป็นสิ่งจำเป็นในการ ค้นคว้าหลักธรรม หลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนา ที่จริงก็ไม่มากมายอะไรหรอก ที่ท่าน บัญญัติไว้แสดงไว้ก็แค่เพียงหลักของนักธรรมตรีเท่านั้นครบถ้วนแล้ว หลักนักธรรมตรีเนี่ยในหมวดเรื่องของธาตุของ ธรรมต่างๆครบเป็นสิ่งที่ควรเรียนนะเป็นสิ่งที่ควรเรียนใครมีโอกาส ถ้าใครไม่มีโอกาส ก็เรียนโดยตรงเลยก็ได้ เรียนที่ร่างกาย เรียนที่จิตใจของเรา ก็ไม่ต้องมีชื่อมีอะไรมากหรอกเหมือนอย่างที่ว่าเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญานั่นแหละ ถ้าเรา ไปตามตั้งแต่อะไร เป็นรูปเป็นแบบมากก็เลยไม่เห็นตัวในทีนี้ อยากให้ มารู้มาเข้าใจ ในส่วนที่ ศีลสมาธิปัญญา อยู่กับเราตลอด เราบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นได้ตลอด จะสงบมากไหม ถ้าทำแค่นี้เจริญสติ ตลอดกาลตลอดเวลา มากนะ ปีนี้เท่านี้ ปีหน้า ก็จะสงบมากกว่านี้เอาอะไรมาเป็นเครื่องวัด เอาการที่ เรา การคิดของเรามันมันน้อยลง การคิดเรามันช้าลงมันน้อยลง มันไม่ยืดยาว การตัด มันมันตัดได้บ่อยขึ้น ถ้าเรา ทำไม่ถูกวิธี ถ้าคิดแล้วก็คิดไปนะ คิดจนจนเครียดนะจนเครียด ความเครียดมันขึ้นที่ไหน มันก็ขึ้นมาที่หน้าผากนะที่หน้าผากที่ตา เนี่ยถ้าความคิดมันขึ้นที่นี่นะถ้าคิดมากมันขึ้นที่นี่ ถ้าอย่างไหนที่เราคิดไม่มากที่นี่ มันจะลงมาที่ใจ ลงมาที่ใจถ้าลงมาที่ใจ ได้นี่เย็นนะความเย็นให้สังเกตดู ถ้ายามใดที่มีความเครียด ความคิดมันมาอยู่ที่เนี่ย ความเครียดมันเกิดเวลาไหนบ้างบางทีเวลานั่งสมาธิก็เกิดเหมือนกันนะ นั่งขาขวาทับขาซ้ายตั้งกายกายตรงเขาแล้วก็ หลับตาขึ้นนะ ต่อสู้กันอย่างใหญ่เลย หลับตาเขาเรา บังคับ ไม่รู้อะไรอะไรบ้างเลยวิ่งอยู่แถวๆนั้นบินว่อนเลยแสงสว่างหิ่งห้อย อยู่แถวตาแถวหน้าผากนี่ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ต้องวางอย่าไปเพ่ง อย่าไปเพ่งที่หน้าผาก ให้ ให้วางให้คลายความรู้สึกออกจากที่นั่น โดยการมารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก ถ้าเราไปเพ่งตั้งแต่ที่นั่นมันเป็นการเพิ่ม เพิ่มอุปทาน เพิ่มความยึดมั่นเราก็ต้องให้ ถอยออกมา